กินก่อน สม
อย่าทำแบบนั้นสิลูก เอาลงไป เอาลงไปแล้ว เอานั่งลง <laughs>
หายแล้ว
จับได้ไหม
หายแล้วจับจับจับ ไม่มีแล้ว ไม่มีอีกแล้ว เอาหายแล้ว
หาอะไรแล้วลูก
หาปลาตกไป
<laughs> น่ารักจังเลย
ครับ
<laughs> อ่ะนั่งลงดูดิ นั่งลงเร็ว แช่น้ำก่อน โอ้โห นอนเลย <laughs> เย็นสบายเปล่า
เย็นที่สบาย
เย็นสบาย อุ้ย ดีดขาเลย ปัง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  <laughs> เป็นเงือกน้อยอะลูก
น้อย
เงือกน้อย
โอ้ย
<laughs>
กินกัน
อะไรลูก
กินกัน
โอ้โห เหมือนป่าเลย อุ้ย <laughs> โดนแม่แล้ว
เดินกันด้วย
<laughs> โดนก่อนด้วยเหรอ
เดินกัน
<laughs>
เอ้า